หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง รบกวนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ FIFA ONLINE 4 เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย Suzuki Swift Power You Up เร้าใจตั้งแต่แรกเห็น เติมเต็มทุกการเดินทางของคุณ สอบถามและทดลองขับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ Candid Cafe ใกล้สนามบินขอนแก่น แจ้งทางร้านว่ามาจากแมนยูสู้ตาย ลด 10%ทันที โทร 089 944 6836 สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง เริ่มกันที่อีกหนึ่งเป้าหมายที่เพิ่มขึ้นมาใน shortlist ล่าสุดของเอริกเทนฮากครับ เมื่อไมค์แมกกรัดนักข่าวจากเทเลกราฟระบุว่าลิซันโดร มาร์ติเนสกองหลังของอาแจกเชื่อมโยงกับปีศาจแดง เพราะราคาอยู่ใน rate ที่จับต้องได้ เช่นเดียวกับเยเรนทิมเบอร์ที่มีข่าวก่อนหน้านี้ เทนฮากต้องการเซนเตอร์ที่มีความว่องไวเข้ามาเป็นขุมกำลังของทีม และกองหลังวัย 24 ปีมีสิ่งนั้น เขาเหลือสัญญาอีก 3 ซีซั่นกับอาแจกค่าตัวเบื้องต้นคือ 30 ล้านยูโร แต่เป้าหมายสำคัญยังคงเป็นกองกลาง 2 คนรวมถึงกองหน้า มาร์ติเนสเป็นชื่อที่เข้ามาล่าสุดต่อจากเยเรนทิมเบอร์และเปาตอเลส จากรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนเมื่อวานนี้ ต่อกันที่ดีลขาออกที่น่าเป็นห่วงมากๆครับอย่างอองโตนี่ มักเซล เจ้าตัวบาดเจ็บเป็นครั้งที่ 3 แล้วตั้งแต่ยืมตัวไปที่เซบียาไม่ได้ลงสนามเกมสุดท้ายของซีซั่นที่เซบียาเสมอกับแอตเลติโกมาดริด1-1 อาร์ตสื่อสเปนพาดหัวเลยว่าการมาของอองโตนี่เป็นหายนะมากๆ เป็นการยืมตัวที่น่าผิดหวัง ไม่มีอะไรรับประกันว่าเทนฮากจะให้โอกาสเขากับทีมหรือไม่ และที่น่าเป็นกังวลสุดๆ คือถ้าต้องการปล่อยออกจากสโมสร ต้องลดราคาลงมากแค่ไหนถึงจะมีทีมที่สนใจซื้อกองหน้าชาวฝรั่งเศสไป มักเซลทำได้แค่ประตูเดียวจาก 12 เกมที่ลงเล่นให้กับเซบีย่าครับ เรื่องราวของนักเตะที่แฟนๆให้กำลังใจและเติบโตขึ้นต่อเนื่อง เจมส์การ์เนอร์ลงเล่น 119 นาทีรวมช่วงต่อเวลาด้วย มีส่วนทำให้นอตติงแฮมฟอเรสต์เข้าไปดวลกับฮัดเดอร์ฟิลด์ในนัดชิงดำ เพื่อหาทีมสุดท้ายเลื่อนชั้นตามฟูลแลมและบอร์นมัธขึ้นสู่พรีเมียร์ลีก เป็นประสบการณ์อันล้ำค่าของการ์เนอร์ที่ลงเล่นไปมากถึง 41 เกมจาก 46 เกมในซีซั่นปัจจุบันกับทีมเจ้าป่า ยิงไป 4 ประตูกับทำอีก 8 แอสซิสต์ ฟอร์มของกองกลางอนาคตไกลเตะตาเอริกเทนฮากแน่นอน และหลายคนเชียร์ให้เขาเป็นตัวเลือกของมิดฟิลด์ปีศาจแดงซีซั่นหน้า เพราะเชื่อว่าเขาแข็งแกร่งพอที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกแล้ว ต่อกันที่บทความจาก The Athletic เขียนเกี่ยวกับความเชื่อมั่นของเอริกเทนฮากที่มีต่อสตีฟแมคคาเรนและทั้งคู่จะผนึกกำลังการทำงานที่แมนยูไนเต็ด ในมุมของมาเซล ฟานเดอร์ครานบรรณาธิการของเทเลกราฟเนเธอร์แลนด์ระบุว่าเทนฮากต้องการหาคนที่คุ้นเคยกับพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นลีกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและเข้มข้นมากๆ ถ้าไม่รู้จักลีกนี้อย่างแท้จริง สุดท้ายก็จะไปไม่รอด อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเทนฮากเคยร่วมงานกับแมคคาเรนมาก่อนแล้ว ประจวบเหมาะกับที่สตีฟนั้นเคยอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดกับแมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน การตามหากองกลางคนใหม่ยังคงดำเนินต่อไปครับ ดิวแฟรงกี้ดิยองยังค้างเติ่งอยู่กับสถานการณ์การเงินที่ยังไม่ได้บทสรุปของบาร์เซโลนาออรังเลียงชัวเมนี่มีทางเลือกมากมาย คาวินฟิลิปต้องรอดูว่าลีกจะจบฤดูกาลอย่างไร ส่วนเดแคนไรส์มีราคาค่อนข้างสูง ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องยากสักหน่อยในการคว้าตัวมา โจลาปอต้าประธานสโมสรทีมเจ้าบุญทุ่ม เผยกับสปอร์ตสื่อสเปน ผมจะตัดสินใจทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสโมสร ยังไม่รู้ว่าเราจะขายนักเตะคนสำคัญหรือไม่ ถ้าเราทำข้อตกลงบางอย่างสำเร็จลุล่วง บางทีสิ่งนั้นอาจจะไม่จำเป็น มีนักเตะบางคนถูกเผยว่าได้รับข้อเสนอต่างๆเข้ามา เรื่องนี้ชาบี้ เอร์นันเดสจะเป็นคนตัดสินใจและจัดการเอง อีกหนึ่งไอเดียที่เป็นไปได้ครับในเมื่อเทนฮากต้องการมิดฟิลด์2คน คงเป็นไปไม่ได้ที่จะเซ็นสัญญานักเตะ big name มาทั้งคู่ เพราะยังมีกองหน้าที่ต้องเดินดีลอีกหนึ่งตำแหน่ง การยื่นข้อเสนอให้นักเตะที่หมดสัญญาจึงเป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกัน ข่าวกับคริสเตียน อีริคเซ่นและบูบาคากามาร่ายังมีอยู่เรื่อยๆ แม้จะไม่หนักมากนัก มิดฟิลด์ของเบรนท์ฟอร์ดยืนยันว่ามีหลายข้อเสนอยื่นมาให้พิจารณาซึ่งแตกต่างกันไป แมนยูไนเต็ดและสเปอร์เป็น2ทีมที่สนใจดึงกองกลางชาวเดนมาร์กมาร่วมทีมครับ ซึ่งอีริคเซ่นก็ยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่าการได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นอะไรที่สนุกตื่นเต้น แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด มิดฟิลด์อีกคนคงต้องซื้อเข้ามา สปอร์ตสื่อสเปนรวมถึงอีกหลายสื่อระบุชัดเจนว่าคอเก้เมนเดสกำลังวิ่งในดีลของรูเบนเนเวสอยู่ ซึ่งมี 2 ทีมเต็งคือบาร์เซโลนาที่หวังจะดึงมาแทนแฟรงกี้เดยอง ถ้าเสียกองกลางชาวเนเธอร์แลนด์ไป แต่ตัวเนเวสก็รอข้อเสนอจากแมนยูไนเต็ดอยู่ด้วย สายสัมพันธ์ของเมนเดสนั้นยอดเยี่ยมทั้งที่วูฟ บาร์ซ่าและยูไนเต็ด แนวคิดเรื่องการเซ็นฟรีนักเตะคนหนึ่งและซื้อคนหนึ่งในตำแหน่งมิดฟิลด์นั้นถือเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ แต่คงต้องอย่าช้าเกินไปและทำให้สโมสรคู่ค้ารวมถึงเอเย่นได้รับสิ่งที่เหมาะสมกลับไปด้วย ปฏิเสธไม่ได้ว่าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักเตะหลายๆคน แต่การพูดคุยของดาร์เรนเฟลเชอร์และจอห์นเมอร์เทอร์ ทีมซื้อขายนั้นก็มีผลมากๆเหมือนกันต่อการตัดสินใจของผู้เล่นเป้าหมาย ตลาดซื้อขายนักเตะไม่มีอะไรแน่นอนเสมอไปครับ แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือบอร์ดต้องซื้อนักเตะตามที่โค้ชต้องการ และแคร์ความรู้สึกของแฟนบอลมากที่สุด ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรา ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ